สวัสดีครับ วันนี้พวกผมเช่นเคยนะครับผมโชคดีนะครับผมจากช่องโชคดีสตูดิโอนะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้ากันนะครับผม ตัวนี้นะครับ จะเป็นสินค้าอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปกันเลยครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการแกะเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับผม แทน นะครับผม ถ้าจะไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น หลอดไฟนะครับผมแบบสามารถ ต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู body ข้างในนะครับอันนี้เป็นสายนะครับแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมเป็นหลอดไฟประมาณนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองมาต่อกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราแกะสายแล้วนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะครับผม12 โวลต์นะครับผม เดี๋ยวลองต่อดูนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองต่อดูนะครับผม เข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ผมปิดไฟแล้วนะครับ นี่นะครับเป็น ขั้วบวกนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ต่อเข้ากับแบตเลยนะครับผม นี่ต่อเข้ากับแบตเลยนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม นะครับ อันนี้เป็นตัว ไฟนะครับผม ไฟนะครับ เป็น ไฟที่ต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะครับผม ตัวแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ใช้กับไฟตอนนี้เป็นไฟ LED นะครับผม ไฟก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะผมก็ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญท่านอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ